ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ ก็วันนี้หลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับ ก็ฝนตกหนักมากนะครับ เมื่อวานนะครับฝนตกหนักแล้วก็ เป็นชั่วโมงนะครับมันก็เกิดความชุ่มชื้นในสวน นะครับ พวกผักต่างๆนะครับก็เกิดความชุ่มชื้นนะครับเนี่ยดูในภาพ นะครับเขียวขจีนะครับ อันนี้ผมปลูกใน กะละมังนะครับ ก็มะเขือนะครับผม นี่ฮะมะเขือก็ออกลูก เยอะเลยนะครับผมนี่ออกลูก อันนี้เก็บรับประทานได้หลายรอบแล้วนะครับสำหรับมะเขือ นะครับก็ออกลูกออกดอกอีกแล้วนะครับผม นะครับ เก็บหลายรอบนะฮะหลายรุ่นแล้วนะครับผมมะเขือก็ ก็ดีนะครับเป็นผักที่น่าปลูกเลยนะครับมะเขือเปราะ นะครับผม มะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ ก็มีตัวหนอนด้วย โอ้กิ้งกือครับผมกิ้งกือ นะฮะ ก็มันช่วยย่อยสลายนะฮะตัวกิ้งกือ ไม่ไม่ทำลายพืชของเรานะครับมันช่วยกินพวกซาก ใบไม้นะครับเนี่ยกิ้งกือกินพวกซากใบไม้ซาก ปุ๋ยทำให้ย่อยสลายนะฮะซากใบไม้กิ่งไม้นะครับทำให้ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเราได้ ได้ดีนะครับผมสำหรับกิ้งกือ นะฮะ ก็จะมีพริกนะครับที่ผม เสียบไว้กับต้นมะเขือในกระถางเล็กๆอย่างนี้ อ่ากะละมังนะครับ ในกะละมังเล็กๆอย่างนี้ก็ กำลังออกดอกเต็มเลยนี่ฮะ หลังจากเขาได้รับ ฝนตก เมื่อวานนะครับผมนี่ฮะออกดอกเต็มเลยนะครับผมนี่ เป็นดอกพริกทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมเสียบไว้กับต้น เนี่ย ต้นมะเขือเปราะนะครับผม ก็สวยงามนะครับสำหรับมะเขือเปราะลงในกะละมัง นะครับสวยงาม แล้วก็มาดู ที่ผมลงดินนะครับมะเขือเปราะ นะครับตอนนี้ผมปลูกไว้ในตอนแรกก็ปลูกไว้ในถุงดำเสร็จแล้วผมก็ตัดก้น แล้วก็ลงในดิน ตรงนี้เลย นะครับตรงนี้ใบออกเยอะมากนะครับ แล้วก็มีลูกให้เรากิน อันนี้ก็เก็บรับประทานได้หลายรอบแล้วนะครับผมนะครับ ผมยังไม่ตัดใบทิ้งนะครับ เพราะว่าใบมันเยอะเกินนะครับ มันจึงจะออกดอกน้อย ถ้าใบเยอะต้องตัดใบทิ้งบ้างนะครับ เพื่อให้ต้นมันโล่งแล้วก็จะออกดอกได้ดีแล้วก็ผลผลิตสูง อันนี้เป็นแมลงนะครับแบบอินทรีย์นะครับ ก็ผมปลูกอินทรีย์อยู่แล้วนะครับแมลงกินกินใบนะครับ นี่ฮะให้ดูแมลงกินใบนี่ฮะ แมลงกลางคืนนะครับ ก็มากัดกินใบ ก็เป็นแบบอินทรีย์แมลงเขาชอบนะครับ ก็อยากกินก็กินไปเลยนะครับผม นะครับแบ่งกันกิน นะครับพวกแมลงกลางคืนนะครับ ผีเสื้อกลางคืนหรือว่าแมลงต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ แล้วจะมาดูปลูกในเข่ง คู่กับต้นมะนาวนะครับมะนาวก็หลาย หลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย น่าจะ สามสี่ เดือนได้นะครับมะนาวโตได้แค่นี้ ที่ผมซื้อมาเป็นมะมะนาว ที่ซื้อมาเป็นกิ่งตอนนะครับ ก็ไม่ตายนะครับก็ ก็ให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็แซมด้วยมะเขือนี่ฮะ มะเขือก็ออกดอกออกลูกนะครับ ได้กินหลายหลายหลายรอบเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะมะเขือนะครับ นี่ลูกสวยๆใหญ่ๆนี่ฮะลูกสวยๆครับผม ตัวนี้เป็นมะนาวนะครับก็น่าจะสามเดือนแล้ว สามสี่เดือนแล้วนะครับผมที่ลงในเข่ง ใบนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นโหระพานะครับ โหระพาตัวนี้ผมพยายามจะไม่ตัดจะให้ออกดอก นะครับพอดีออกดอกมาครั้งหนึ่งแล้วไม่รู้ใครไปตัด แต่ว่าผมพยายามจะให้ออกดอกจะขยายพันธุ์ต่อไปนะฮะเป็นโหระพา แล้วก็มีพริกที่แซมอยู่ นี่พริกก็ออกดอก ออกลูกเล็กๆแล้วนะครับ นี่ฮะออกลูกเล็กเออก็ออกดอก ที่แซมอยู่ครับ เนี่ยที่แซมอยู่ในตะกร้านี้เลย นะครับตะกร้าใบนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ย ก็สวยงามนะครับหลังจากฝนตกแต่มาดู ผักดูพืชที่เราปลูกในกระถางกะละมัง นะครับก็สดชื่นนะครับผม สดชื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอ อันนี้ ปลูกเล่นๆปลูกด้วยเม็ดนะครับเล่นๆพอดีมันเกิดนะครับก็ให้อยู่อย่างนี้ไปก่อน แต่มะละกอนี้พันธุ์นี้กินไม่ไม่อร่อยนะครับไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ส้มตำนะครับเป็นมะละกอส้มตำแต่ว่าตำไม่ค่อยอร่อยละ แต่ว่าให้อยู่อย่างนี้ผมจะดูว่ามันจะเกิด อันนี้เพาะเมล็ดนะครับผมเคยเพาะแล้วไม่เกิดเลยนะฮะ แต่ว่าเพาะอย่างนี้ เสือกเกิด นะครับผมเพาะอย่างนี้เกิดนะครับ แล้วก็รากเขาก็อาจจะลง ไปใต้ดินแล้วนะครับ นะครับก็สวยงามนะครับก็ให้อยู่ใน เข่งอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นเข่ง ก็กิน นี่ฮะ มะเขือนะครับออกลูกเยอะเลยนะครับผม ผมก็เก็บกินเมื่อวันก่อนเองนะครับ มันก็ออกมาอีกแล้วเป็นชุดเป็นรุ่นๆนี่ฮะ นี่ก็ออกลูก ออกดอกนะครับ ออกเป็นรุ่นๆไปนี่ เยอะนะครับผมนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ นี่ครับสามสี่ต้นนี้ก็พอได้กินนะครับ สามสี่ต้นนะครับเป็นเขียวนะครับผมนะฮะ เขียวขจีนะครับ ก็มาดูอีกพืชหนึ่งที่ผมปลูกไว้ในถุงนะครับใส่ถุง อันนี้ก็เป็นขนุนพันธุ์ดีนะครับเนื้อเยอะเม็ดเล็ก หวานอร่อย ผมเพาะไว้เพื่อไปปลูก ในสวนใหญ่นะครับผม นี่ ขนุนพันธุ์ดีผมจะปลูกเป็นรั้วเลยผมคิดว่าจะปลูกเป็นรั้วเป็นรั้วขนุนไปเลย นะครับขนุนพันธุ์ดีนะครับผมนี่ นะครับไม่ตายนะครับผมก็รดน้ำวันละรอบนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดแล้ว นะครับถ้าฝนตกอย่างนี้ก็ไม่ต้องรด แตกยอดโตไวนะครับ โตไวมากขนุนนะครับ แตกโตไวนี่ นี่โตไวนะครับผมขนุนนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ต้นนะครับ เดี๋ยวทีมลงไว้ในในถุง ถุงเล็กๆนะครับ ถุงเล็กอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นขนุนหลังจากที่ฝนตกใบใหญ่มากนะฮะตัวใบ นะครับใบใหญ่มากนะครับเป็นขนุนพันธุ์ดีนะครับ คิดว่าจะเอาไปปลูกที่สวนใหญ่นะฮะ ขนุนพันธุ์ดี ถ้าปลูกเกิด สี่สิบ ต้นนี้ก็โอ้โห กินไม่หมดนะครับผม ปลูกเป็นสวนเลย ปลูกเป็นเป็นรั้วครับผมทำเป็นรั้วขนุนไปเลย นะครับเป็นขนุนพันธุ์ดีน่าปลูกนะครับ ผมชอบกินเลยเนื้อมันนะครับ หวานอร่อยกรอบ แล้วก็เม็ดก็กินได้นะครับผมเม็ดนี้เป็นยาด้วยนะ นะครับ มีสรรพคุณทางยาอีกมากมายนะครับผม สำหรับเม็ดขนุนนะครับ นี่ฮะขนุน พันธุ์ดี โอเค นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็พามาให้ดู นะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ว่าพืช ผักที่ผมปลูกในกระถาง ในกะละมังนะครับ หรือว่าในเข่งอย่างเงี้ย ก็ไปโตขนาดไหนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง หลังจากฝนตกมาก็ เขียวเลยครับ สดชื่นเลยนะฮะ ดูนะครับ เขียว นะฮะ สดชื่นนะครับ อันนี้คือแมงอะไรไม่ทราบนะครับผม แมงตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขากินใบของ อ่าใบของ มะเขือนะครับผม นี่ สีทองนะครับ แล้วก็มีลายดำๆนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นแมงอะไรนะฮะ นี่ฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีพื้นที่เพาะปลูกที่จำกัดและก็ไม่มีพื้นที่นะครับ ก็ไอเดียสำหรับปลูกในเข่งในกะละมังนะครับ ก็ปลูกได้นะได้กินนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินแล้วก็รักษาดูแล ง่ายนะครับ แล้วก็ได้กินผักของเราด้วยครับผมผักสดๆนะครับ แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารเคมี ปลอดภัยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมาก นะครับ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าพี่น้องที่มารับชมนะครับ จากคลิปนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้โดยให้ดู มะเขือ สวยๆนะครับผม นี่ครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ